สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาจากออสเตรเลีย ออสเตรีย ออสเตรีย ทำยูทูบเอาแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับ
เจ
ชื่อเจ
เจโกเจโกยาโกยาโกเนาะ
เจ อ่ะยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยครับ เออจะไปไหนดิจะไปไหน จะจะไปไหน จะไปที่ไหนนะ
ไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพครับ
นี่ไปหาดใหญ่
เอาหายใจจะ มาจากเชียงใหม่
ต้องทำวีซ่าอีก
อ๋อครับ
ไปอีกหนึ่งเดือน
อ่าฮะ
ไปใต้ไปไปอยู่กระบี่
อายุ อ๋อกระบี่
หลังจากกระบี่ ไปอยู่ในทะเลเล่นทะเล
อ่าอยู่ทะเล
ลูกลูกชอบเล่นทะเลครับผม
ครับ
พอด้วยพอชอบด้วย
อ๋อ อันนี้กี่ขวบกี่ปีแล้ว
ฮะ
อายุกี่อายุกี่ปีแล้วเนี่ย
อ่าพี่อ่าเป็นยี่สิบสามเดือนเป็นสองสองขวบ
ยี่ยี่สิบ สองขวบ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 ดูหน้ารอรอหน้ารอรอหน่อยคนหนุ่มคนหนุ่มรอหน้าตาดีดี เดินทางมาวันนี้ พบกับญาติธรรม ชาวออสเตรีย มาอยู่ประเทศไทยนานละพูดไทยได้ เป็นครูสอนภาษา เดินทางจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพ และจะไปต่อหาดใหญ่ครับ มีลูกน้อยๆหนึ่งคนน่ารักเลย นั่งรถไฟจะไปกรุงเทพ นั่งรถไฟไปกรุงเทพบ๊ายบ้ายปุ๊บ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 
เออเจ๊เจ๊ก็โอ โอ้
ครับเด็กกำลังน่ารักเลย
น่ารัก
กำลังน่ารักอายุสองขวบสองขวบอ่าสองขว
สองขวบจ้า
บสองขวบ
โอ้ water water โอ
โอเค
้ โอ้ย โอ้